สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนคลับรายการลอรี่ข้าวที่เคารพครับทุกท่าน วันนี้ผมดรอำนวย คุ้มบ้าน ก็นำท่านผู้ชมแฟนคลับ มาที่ แหลมตุ๊กแกพื้นที่หมู่สี่ตำบลรัศดาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ซึ่งจุดนี้ก็เป็นที่ทราบว่าเป็นเอ่อก็เรียกว่าเป็นกลุ่มกลุ่มชน ในเครือข่ายชาติพันธุ์ของพี่น้องชาวอูรักละโวย ทีนี้ก็ ที่พาท่านมาเนี่ย มันพี่น้องชาวรักละโวยเนี่ยก็จะมีเครือข่ายของเขาไม่ว่าจะเป็นมอแกน นะครับในหลายๆพื้นที่หลายๆจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตที่แหลมตุ๊กแกที่ราไวย์ที่ท่าชัดชัย แล้วก็รวมไปถึง พี่น้องที่เกาะลันตา พี่น้องที่เกาะหลีเป๊ะ นะครับแล้วก็ เกาะอาหารสุรินทร์ และหลายพื้นที่กับทั้งหมดนี้คือชาติพันธุ์ของพี่น้องชาวไทยไหม ที่มาดู แล้วก็เร็วๆนี้จะมีงานซึ่งเรื่องนี้จะต้องถาม ท่าน วันนี้เรามีหลายคนนะครับที่มาที่มารวมรวมกลุ่มคุยกัน มีท่านประธานสภาเทศบาลตำบลรัศดาประธานชัยนรงค์ปิลวาท ก็อภัยครับ แล้วก็ ท่านสทสิ้นชัย ผู้ปอจีน มีผู้ใหญ่มือรัฐ พระมงกิจ เลยมีผู้ช่วยผู้ใหญ่ มีผู้ช่วยอำนวยเหมือนกันแล้วก็มีน้องกัน คนรุ่นใหม่ ก็เลยกลุ่มสนใจน้องเอกนรงค์ปิลวาทก็มาด้วยตอนนี้ต้องถามผู้ใหญ่ก่อนครับถามผู้ใหญ่ก่อนว่า เร็วๆนี้ทราบว่าจะมีงานอะไรนะเกี่ยวกับชาติพันธุ์
สวัสดีครับผม นายเปียกเทศบาลหมู่ที่ตำบลรัศดาครับ พอดีมันมีงานเขาเรียกว่างานรวมญาติก็คือเป็นเครือข่ายของกลุ่มชาติพันธุ์ก็คือเขา เสนอว่าปีปีนี้ครั้งนี้เขาจะจัดพื้นที่ในหมู่บ้านเล่มตุเก ก็คือผมจะ ก็ยินยินยินอ่ายินดีมากเลยเพราะก็คือที่เราไว้ก็เคยจัดแล้วแต่ก็ที่ทาชัดชัยก็เคยจัดแล้ว มาครั้งนี้ผมจะต้องการจัดที่หมู่บ้านเพราะว่าเราไม่เคยจัด สักครั้งเลยที่หมู่บ้าน คือจะญาติพี่น้องจะ ต่างๆก็คือเขาจะลงพื้นที่ มีมีพี่น้องจะเกาะหลีเป๊ะ เกาะลันตาแล้วก็เกาะพีพี แล้วก็พี่น้องไฟ ไฟพังงาไฟ หมอกหมอกแกนหรือว่าหมอกแลน ระนองจะพังงาถึงระนองก็คือเขาจะมารวมกิจกรรม แล้วก็มีการแสดง ศิลปะ วัฒนธรรมของในแต่ละกลุ่ม
รูปแบบของงานเนี้ย เมื่อแต่ว่า เร็วๆนี้มันที่เพิ่งผ่านไปเนี่ยก็พี่น้องที่ตากันใจก็นอนดีมาด อันนี้มีการจัดรูปแบบงานอันรือบาง
เกี่ยวกับงานร่วมญาติชาติพันธุ์ที่เราจัดครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบสามนะครับครั้งที่สิบสามถึงเป้าหมายในการจัดงานร่วมญาติชาติพันธุ์นะหมายถึงว่าอยากให้พี่น้อง ชาวเล่พวกเราเนี่ยครับได้รวมกลุ่มกันนะครับรวมกลุ่มรวม ถึงชาวเล่นี่ก็มีอยู่สามกลุ่ม อุรักลาโวยหมอแกนหมอแกลนนะครับซึ่งพี่น้องชาติพันธุ์นี่ชาวเล่พวกเรานี่โดยส่วนใหญ่แล้วที่ผ่านมานะครับจะเป็นเขาเรียกว่าโดนกดทับ โดนโดนโดนกดทับมีปัญหาเรื่องที่ดินมีปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับ ตามเอ่อเพราะว่าพี่น้องอยู่กระจัดกระจายนะครับซึ่งเป้าหมายในการจัดก็คือว่าให้พี่น้องร่วมเป็นพลังนะครับร่วมเป็นพลังและเอาปัญหาที่พี่น้องประสบอยู่ เรื่องที่ดินเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องการทำมากินอยู่ในเขตอุทยานนู่นนี่นั่นนะครับร่วมประเด็นปัญหาและการเสนอต่อรองกับรัฐบาลเพื่อจะหาแนวทางในการช่วยเหลือหาแนวทางในการแก้ไขและก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องที่มีอยู่ให้เท่าเทียมกับคนทั่วๆไปนะครับอันนี้คือจุดมุ่งหมายหลักนะครับและก็มีเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายนะครับกฎหมายชาติพันธุ์ที่เรากำลังผลักดันเข้าสู่สภาถึงได้รับได้ผ่าน ผ่านวาระไป ต่างสภาผู้แทนไปแล้วนะครับกำลังรับรองเพราะฉะนั้นถ้ากฎหมายนี้ออกมาก็จะไม่ ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องนะครับจะได้รับการคุ้มครองและก็พัฒนาคุณภาพชีวิตได้เท่าเทียมกับคนอื่นนะครับ
ใจครูบอกินนะครับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลรัศดา ทีมของนายกธีรยุทธ์ทรงยศนะครับเขตหนึ่ง เอ่อ แล้วก็จริงๆแล้วก็เป็นเครือข่ายอยู่ด้วยเป็นก็เรียกทีมงานของเครือข่ายซึ่งมีมีหลายๆเครือข่ายทั่วทั้งประเทศ แล้วก็เขาก็จะมีเรื่องของชนเผ่าด้วยเครือข่ายไม่ว่าจะพอ ไม่ไม่จะพอจะเป็นกุลักลาโวยหรือว่าหมอกแกนหมอกแกลนก็แล้วแต่รวมไปถึงพี่น้องชาวมันนิกันนะครับซึ่งมีลักษณะความคล้ายๆกันกับพี่น้องชาว อุรังลาโวยถึงเรื่องนี้มันจะบอกความจุกที่ใจแรงแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นว่า ใน อนาคตเนี่ยการที่จะรวบรวมพี่น้องชาติพันธุ์เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่า ศักดิ์ศรี ของความเป็นมนุษย์อันนี้สำคัญมากนะครับ อยากจะเรียนถามท่าน ประธานสภาว่าในในประเด็นปัญนี้นะปัญหาปัญนี้ ทาง ท่านประธานสภาที่มีแนวคิดที่จะก็เรียกว่า นำเสนอต่อ ผู้บริหารของเทศบาล รัศดา ได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าทราบว่า นายกที่เรายกตรงยศที่ให้ความสำคัญ กับประเพณีกับวิถีวัฒนธรรมด้วยเช่นกันครับ
ผมสอดเล็กนายใจลุงจินลวัฒน์ประธานสภาเทศบาลตำบลรัชดาครับ ก็ผมถือว่าเป็นโครงการที่ดีโครงการนี้ได้ชาติพันธุ์ตัว เขตอันดามันตั้งแต่ตรังจนถึงระนองตรังกระบี่พังงาภูเก็ตสตูลระนอง ครับได้มาร่วมตัวกันและก็ได้มา แลกความคิดเห็นความเป็นอยู่ซึ่งกันและกันของแต่ละกลุ่ม ผมในฐานะตัวแทนของเทศบาลตำบลรัชดา ผมจะ รับอ่า ออก ตรงนี้ไปอยากไปเป็นราชอันทางฝ่ายบริหารอันในนายก เยียยุทธสุดยอด ผมเชื่อมั่นว่า นายกเทศบาลตำบลรัชดาก็เป้าหมายเดียวกันคือต้องการปรับปรุงคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ถึงเจ้าไทยไม่เราหรือว่าเจ้าเล่ผมเชื่อมั่นว่ายังอยู่ลาลังว่าเบื่ออยู่ในสังคมตรงนี้
เดือนพฤศจิกาแต่ว่ายังไม่รู้ว่าวันวันที่เท่าไร
พฤศจิกาปีนี้ใช่ไหม
ปีปีนี้คิดปีนี้
ปีนี้ครับ
อยากอยากอยากจะทำแบบขาวๆตามแต่ผู้ใหญ่รู้ผู้ใหญ่คิดแบบขาวๆจะนอนนอนริมหาดนี่มีไหมการนอนริมหาดนี่มีไหม
มันปกตินอนริมหาดจะจะไม่มีทุกทุกทุกที่เพราะว่าจัดส่วนมาจะจะนอนบริเวณที่ว่าเป็นที่จัดงานตรงนั้น
เออ เอาที่จัดงานเลย
กับ
ครับ
มันมันมันมีส่วนหนึ่งถ้าว่าไฟพี่น้องไฟไฟเกาะหลังลีเป๊ะหลังตาเนี่ย ปีพีนี่เวลามาอาจจะนอนไป บ้านญาติพี่น้อง
บ้านญาติญาติอืม
อ่า แต่ผมผมมากังวลเรื่องที่ว่าพี่น้องไฟหมอแกนหมอแกนเนี่ย
อืม
ไม่รู้ว่า มันจะที่พักมันมันจะพอไหมผมกังวลเรื่องนี้เรื่องเดียว แล้วก็เรื่องเอ่อห้องน้ำและที่อาบน้ำ
เอ่อ นี่คือสาระของพี่น้องชาวไทยไหม อุลักลาวุยที่แลดปุกแก่ เอาน้องกันน้องกันมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมในฐานะคนรุ่นใหม่ศึกษาวัฒนธรรม เออน้องกันน้องกันใช้น้องกันในแรงคนรุ่นใหม่
ผมน้องการเอกนรงค์ปิลว่านะครับ ผมสนับสนุนแล้วก็เห็นด้วยกับโครงการ นี้ครับ ชาติพันธุ์ที่จะเกิดขึ้นก็คือเหมือนการรวมญาติแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับ
คือสาระ
Ngapa baunya?
ของงานที่จะเกิดขึ้นในอนาคตประมาณเดือนพฤศจิกายน งานร่วม ก็เรียกร่วมญาติของพี่น้องชนเผ่าอุลักลาโวยหมอแกนหมอแกรนนะครับ ซึ่งคุณเสี่ยงใจรูปจีนก็ได้บอกไปแล้วเพราะว่าคุณเสี่ยงใจนี่เขาอยู่กับเครือข่ายเขาทำเครือข่ายทางในเลและบนบล็อก ไปถึงภูเขารวยว่ากันไป อยากจะให้พี่น้องทุกๆท่านนะครับ ติดตามแล นะครับถ้าเกิดมางานเกิดขึ้นนี่จะให้พี่น้องได้มาแลมาเห็น สำหรับผมเนี่ย ผมถือว่า ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ของพี่น้องชาวอุรักลาโวยหรือว่าพี่น้องชาวหมอแกนหมอแกนเนี่ย ไม่ด้อยไปกว่าพี่น้องทุกๆคน นะครับแทบจะพูดได้ว่าชนกลุ่มนี้เป็นชนกลุ่มแรกที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่เกาะภูเก็ต แล้วก็เป็นชนกลุ่มที่ว่าเขาอยู่แบบเฉพาะของเขาแบบฉบับของเขาแล้วไม่มีเอ่อไม่ไม่มีแนวคิดที่จะไปทำอะไรที่มันเป็นลักษณะของการที่ว่าเอ่อเชิงธุรกิจนะครับเขาอยู่แบบเรียบง่ายให้ชาวกินกรรมในทะเล แต่ว่าทั้งหมดนี้ ก็ยังมีปัญหาอีกมากมายเหมือนที่คุณสิ้นใจวงประจีนได้แรงไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมายไม่ว่าเป็นเรื่องของสิทธิ์อันชอบธรรมในที่ดินต่างๆเหล่านี้เป็นต้นซึ่งก็อยู่ในระหว่างการต่อสู้ไปทั้งเหมือนกัน ซึ่งกลุ่มเครือข่ายเขาเขาการสู้ให้อยู่นะครับก็ว่ากันไป วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากติดตามชมรายการลอลิงข้าวพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อุโอเตรุภัตตาคารร้านอาหารญี่ปุ่นที่เกาะแก้วอยู่ที่หมู่บ้านสุพิชชาทางไปโรงเรียนนานาชาติวันนี้ต้องการอาหารญี่ปุ่นจะไปส่วนตัวไปเป็นครอบครัวเลี้ยงสังสรรค์ใดๆนึกถึงอุโอเตรุ